นิทานอีสป เรื่อง ชายหนุ่มกับม้าพยศ ชายหนุ่มคนหนึ่งคิดว่าตนเองเป็นคนขี่ม้าที่เก่งที่สุด เมื่อเห็นม้ากินหญ้าอยู่ริมคอกจึงกระโดดขึ้นไปบนหลังม้า แต่หารู้ไม่ว่าม้านั้นยังไม่พร้อมที่จะให้ขี่ มันรู้สึกหนักเหมือนอะไรอยู่บนหลัง มันตกใจและยากที่จะควบคุมตนเอง มันจึงวิ่งเตลิดเปิดเปิงไปข้างหน้าอย่างไร้ทิศทาง ชายหนุ่มคนนั้นไม่รู้จะทำเช่นไร เขาได้แต่ตกใจ ม้ามุ่งหน้าด้วยความรวดเร็วปานจรวด ทันใดนั้นเพื่อนของคนขี่ม้าเห็นจึงร้องถามว่า นี่ เจ้าจะรีบไปไหนกันม้าของเจ้านี่มันช่างรวดเร็วจัง ข้าก็ไม่รู้ว่ามันจะรีบร้อนไปไหน เพราะตัวข้าไม่ได้บอกให้มันออกวิ่งเลย มันพาข้าไปเองต่างหาก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ทำการสิ่งใดต้องคิดให้รอบคอบถึงผลเสียที่จะตามมา พุทธภาษิต อุฏฐานเนแนปมาเทนสนยเมนะทเมนะจอทีปังกยิราธะเมทาวียังโอโคนาภิกีรติ ผู้มีปัญญาพึงสร้างเกาะที่น้ำหลากมาท่วมไม่ได้ ด้วยความหมั่นความไม่ประมาทความสำรวมระวัง และความข่มใจ นิทานอีสป เรื่อง คนมือเติบกับนกนางแอ่น มีชายหนุ่มคนหนึ่งเป็นที่ชื่นชมในหมู่เพื่อนกินว่าเป็นคนมือเติบ เขาใช้จ่ายเงินทองที่ได้มาอย่างสิ้นเปลืองเพื่อรักษาหน้าตาชื่อเสียง จนวันหนึ่งต้นฤดูใบไม้ร่วง เขาก็พบว่าตนเองไม่เหลือเงินเลยแม้แต่แดงเดียว รวมถึงไม่มีทรัพย์สินอื่นใดเว้นแต่เสื้อผ้าที่เขาสวมใส่อยู่ เขาต้องออกไปหาเพื่อนเจ้าสำราญบางคนในเช้านั้น และเขาก็คิดจนหมดปัญญาว่าควรจะทำอย่างไรจึงจะมีเงินทองพอที่จะแต่งตัวให้ดูดีได้ ทันใดนั้นก็มีนกนางแอ่นบินผ่านมา มันร้องเพลงอย่างรื่นเริงเสียจนชายหนุ่มเข้าใจว่าฤดูร้อนมาถึงแล้ว เขาจึงรีบรุดไปหาพ่อค้าขายเสื้อผ้า จัดแจงถอดเสื้อผ้าทั้งหมดที่ใส่อยู่เพื่อเปลี่ยนเป็นชุดในหน้าร้อน อีกไม่กี่วันถัดมาสภาพอากาศก็กลับกลายเป็นเหน็บหนาวแสนสาหัส ทั้งเจ้านกนางแอ่นผู้น่าสงสารและชายหนุ่มผู้โง่เขลาในชุดอันบางเบาเปลือยท่อนแขน จึงไม่อาจเอาชีวิตรอดได้ด้วยร่างกายที่หนาวสั่นงันงก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า นกนางแอ่นเพียงตัวเดียวไม่อาจบันดาลฤดูร้อนได้ พุทธภาษิต ชีวเตวาปิสปปัญโยอปิวิตปริคยา ปัญญายะจออลาเกนวิตวาปินอชีวติ ถึงสิ้นทรัพย์ผู้มีปัญญาก็เป็นอยู่ได้ แต่อับปัญญาแม้มีทรัพย์ก็เป็นอยู่ไม่ได้ นิทานอีสปเรื่อง หมาป่ากับสิงโต หมาป่าตัวหนึ่งขโมยลูกแกะมาได้ตัวหนึ่ง และแบกไปยังถ้ำเพื่อจัดการเป็นอาหาร แต่แผนการของมันต้องเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อมันเผชิญกับหน้าสิงโต ซึ่งชิงลูกแกะไปโดยไม่เอ่ยขอโทษสักคำ หมาป่าถอยห่างไปอยู่ในระยะปลอดภัย และกล่าวด้วยน้ำเสียงเจ็บปวดว่า ท่านไม่มีสิทธิมาแย่งชิงของของข้าไปอย่างนั้นนะ สิงโตหันหลับมาแต่เจ้าหมาป่าอยู่ไกลเกินกว่าสิงโตจะสอนบทเรียนให้โดยไม่ต้องเปลืองแรง มันจึงกล่าวว่า ของของเจ้างั้นหรือเจ้าซื้อมาหรือคนเลี้ยงแกะให้เจ้ามาเป็นของขวัญละ เจ้าได้มันมาอย่างไรหรือ ไหนช่วยบอกข้าทีสิ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โกงเขามาอย่างไรก็โดนโกงกลับไปอย่างนั้น พุทธภาษิต ปรทุกขูปทานเนนะโยอัตโนสุขมิชติ เวรสังไคสังเสโถเวราโสนปริมุตเจติ ผู้ใดต้องการสุขเพื่อตนด้วยการก่อทุกข์แก่ผู้อื่น ผู้นั้นชื่อว่าพัวพันไปด้วยเวรย่อมไม่พ้นจากเวร นิทานอีสปเรื่อง หมากับหนังสัตว์ หมาหิวโซฝูงหนึ่งเห็นหนังสัตว์จำนวนหนึ่งจมอยู่ณก้นแม่น้ำซึ่งคนฟอกหนังนำมาแช่ทิ้งไว้ หนังสัตว์ดีๆ นับเป็นอาหารชั้นเลิศสำหรับหมาหิวโซ ทว่าน้ำบริเวณนั้นลึกเสียจนพวกหมาไม่อาจเอื้อมลงไปถึงหนังสัตว์จากริมตลิ่งได้ พวกมันจึงปรึกษาหารือกัน และตัดสินใจว่าวิธีที่ดีที่สุดคือดื่มน้ำในแม่น้ำให้หมด ว่าแล้วทั้งหมดก็รีบก้มลงไปเลียน้ำอย่างรวดเร็วเท่าที่จะทำได้ แต่ไม่ว่าจะดื่มแล้วดื่มเล่าสักเพียงใด จนพวกมันทยอยท้องแตกตายไปทีละตัวทีละตัว น้ำในแม่น้ำก็ยังคงสูงเท่าเดิมอยู่ดี โกงเขามาอย่างไรก็โดนโกงกลับไปอย่างนั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงอย่าพยายามทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ พุทธภาษิตนัตถิชานังอปัญญสะ ความพินิจไม่มีแก่คนไร้ปัญญา เรื่องผึ้งตัวต่อและแตน ในโพรงไม้แห่งหนึ่งเป็นที่กักตุนน้ำผึ้ง ซึ่งตัวต่อประกาศว่าน้ำผึ้งทั้งหมดเป็นของพวกมัน ฝ่ายผึ้งก็มั่นใจว่าขุมทรัพย์เป็นของพวกมันต่างหาก การถกเถียงลุกลามใหญ่โตจนดูเหมือนว่าเรื่องราวไม่อาจยุติลงได้โดยปราศจากการสู้รบ ท้ายที่สุดด้วยความมีเหตุมีผลของทั้งสองฝ่าย พวกมันจึงตกลงว่าควรมีผู้พิพากษาที่จะมาตัดสินในเรื่องนี้ พวกมันจึงนำความไปยื่นต่อสแตน ซึ่งเป็นผู้คงความสันติในป่าแถบนั้น เมื่อผู้พิพากษาเบิกความก็มีพยานมากมายให้การว่าพวกมันเห็นสัตว์ที่มีปีกบินอยู่แถวแถว โพรงไม้ดังกล่าวส่งเสียงหึ่งดังไปทั่วพวกมันมีลำตัวเป็นแถบลายสีเหลืองและดำเหมือนผึ้ง ทนายฝ่ายตัวต่อรีบยืนกรานทันทีว่าคำอธิบายนี้ตรงกับลักษณะของลูกความมัน พยานหลักฐานที่ว่าไม่อาจช่วยให้ผู้พิพากษาแตนตัดสินความได้ มันจึงเลื่อนการพิจารณาของศาลออกไปอีก6 สัปดาห์เพื่อขอเวลาคิดให้รอบคอบ เมื่อถึงเวลาพิจารณาคดีอีกครั้ง ทั้งสองฝ่ายต่างมีพยานเพิ่มขึ้นอีกมากมาย มดตัวหนึ่งยืนขึ้นให้การเป็นตัวแรก และกำลังจะถูกซักค้าน เมื่อผึ้งชราผู้หลักแหลมแสดงตนต่อหน้าศาล ข้าแต่ศาลที่เคารพมันเอ่ยขึ้น คดีนี้ถูกเลื่อนมา6 สัปดาห์แล้ว หากเร็วๆนี้ยังไม่มีการตัดสินน้ำผึ้งก็คงจะเอาไปทำอะไรไม่ได้ ข้าจึงขอเสนอว่า จงมอบหมายให้ทั้งผึ้งและต่อสร้างรวงผึ้งขึ้นมา แล้วเราก็จะได้เห็นกันในไม่ช้าว่าน้ำผึ้งนี้เป็นของใครกันแน่ พวกตัวต่อประท้วงกันเสียงดัง ผู้พิพากษาแตนผู้ชาญฉลาดเข้าใจในพริบตาว่าทำไมพวกมันจึงประท้วงเช่นนั้น เป็นเพราะพวกมันรู้ดีว่าไม่อาจสร้างรวงผึ้งและใส่น้ำผึ้งเข้าไปในนั้นได้ ชัดเจนแล้วว่าใครที่สร้างรวงผึ้งและใครไม่อาจทำได้ สรุปว่าน้ำผึ้งเป็นของพวกผึ้ง ผู้พิพากษากล่าว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความสามารถพิสูจน์ได้ด้วยการกระทำ พุทธภาษิต อุฏฐาตากมเทยเตเยสุอปปมัตโตวิจักขโน สุสังวิหิตกมันโตสราชวสตุวเส ผู้หมั่นในการงานไม่ประมาทเป็นผู้รอบคอบจัดการงานเรียบร้อย จึงควรอยู่ในราชการ